สวัสดีครับ ช่วงนี้มาอัปเดต TikTok กันหน่อยนะครับ วันนี้ Tiktok แจ้งว่าตอนนี้สามารถพิมพ์ตัวอักษรได้สูงสุดถึง 2,200 ตัวอักษรในคำอธิบาย ขณะนี้คุณสามารถพิมพ์ตัวอักษรได้สูงสุด 2,200 ตัวในคำอธิบายโพสต์ของคุณได้แล้วนะครับ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ของคุณได้มากขึ้น เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณได้ใกล้ชิดกับผู้ชมของคุณมากขึ้น ตลอดจนการสร้างที่มีส่วนร่วมมากขึ้น ขณะที่เพิ่มโอกาสการค้นหาคุณพบ และการที่ Tiktok จะแนะนำคุณให้แก่ผู้ชมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เป็นข่าวอัปเดตจาก Tiktok นะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าพิมพ์ข้อความได้ถึง 2,200 ตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไงแล้วอย่าลืมลองไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับใครที่ใช้งานในส่วนของ Tiktok นะครับ